สวัสดีครับมาถ่ายขบวน 75 ครับ อดีตสถานีรถไฟบ้านขาว สถานีรถไฟบ้านขาวนะครับ อยู่ ตำบลบ้านขาวนะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุดร ก็ถูกยกเลิกการใช้งานไปแล้วนะครับ ตัวอาคารเป็นสถานี เป็นอดีตสถานีนะครับ ที่ยัง หลงเหลืออาคารอยู่นะครับ มี การจะเคย นำกลับมาเป็นสถานีครั้งนะครับ ในช่วง ปรับปรุง ทางระยะ 6 นะครับ แต่ว่าก็สุดท้ายไม่ได้กลับมาที่นี่นะครับ ก็ไปสร้างสถานีรถไฟนาผู้แทน นะครับ สถานีนี้ก็ถูกยกเลิกไปนะครับกับเหมือนกับหลายๆสถานี ในช่วงทางระหว่างอุดรจนถึง หนองคายนะครับ น่าเสียดายนะครับ ตอนนั้นที่ใต้ยังเห็นป้ายสถานีอยู่นะครับ บ้านขาวนะครับ ไกลๆนู่นเลยไปสัก 700-800 เมตร ก็จะเป็น ถนนหลวงนะครับ แผ่นดินนะครับ ตรงนั้นก็จะแยกออกจากถนนมิตรภาพนะครับ ตรงนู้นจะสามารถไป อำเภอบ้านผือนะครับอำเภอน้ำโสมนะครับ แล้วก็ ไปอำเภอสังคมไปเชียงคานได้นะครับ จากนั้นก็ประมาณสัก120 กิโลนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพาเดินดูสักนิดนึง อันนี้ตัวอาคารนะครับ ก็ทรุดโทรมแล้วครับฝ้าอะไรก็ เริ่มจะไปแล้วครับ แต่ดูโครงสร้างก็ยัง เท่าที่เดิมสำรวจก็ยังพอแข็งแรงอยู่นะครับ สีเนี่ยน่าจะเกิดจากการมาทาสีใหม่นะครับ ช่วง ที่ว่าจะกลับมาทำ กลับมาเปิดใช้สถานีอีกครั้งนะครับ เพื่อเป็นสถานีรางหลีกนะครับ ระหว่าง อุดรนาทานะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้กลับมานะครับ อันนี้ตัวอาคารนะครับ ก็ยังมีโรงเรียนอาคารนะครับ อันนี้ก็ เป็นอาคาร น่าจะเป็น ที่พักของอดีตเจ้าหน้าที่นะครับ ในช่วงรถไฟทางคู่มาก็ ยังไม่แน่ใจนะครับ ว่าจะ สร้างทางไปฝั่งด้านไหนนะครับ อาจจะฝั่ง มองไปยังด้านทิศใต้อาจจะเป็นฝั่งด้านซ้ายนะครับ ซึ่งถ้าฝั่งด้านซ้ายก็จะต้องเป็นการรื้อ ตัว สถานีนี้นะครับ แต่ถ้าฝั่งด้านขวานะครับ ซึ่งแต่ก่อนนี้ก็ยังเป็นรางหลีกนะครับ เป็นแนวรางหลีกอยู่ด้านขวา มองไปด้านทิศใต้ก็ อาจจะไม่ถูกรื้อนะครับ สำหรับใครที่มาอยากสำรวจนะครับ ก็ เข้ามาได้นะครับรถยนต์ก็เข้ามาได้นะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ว่าทางก็อาจจะเป็นถนนรุกรังนิดนึงนะครับ วันนี้พาดู อดีตสถานีรถไฟบ้านขาวนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ